ฝึกพากย์ตามสั่งสไตล์ onomil นะโอเค คนแรกที่เราได้มานะคะก็คือคุณโทฟุ การที่ข้าจะสุ่มเจ้าอวานจูรินมันยังมันยังตามมาหลอกหลอนฉันอีกแล้วในอีรางดาวเนี่ย บทอะไรวะเนี่ย อ่ะ ได้ ตลอดชีวิตที่ข้าสุ่มกาชา ล้างผลาญเงินในกระเป๋าตังค์แต่ตอนนี้บอกเลยการที่ข้าจะสุ่มเจ้าอเวนจูริน มันเป็นความสุขของหมองแมวอย่างมากมหาศาล เพราะฉะนั้นรีบออกมาเถอะ เพราะข้าคือชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยง งั้นเหรอ ส่วนข้าคือความเกลือของเจ้ายังไงล่ะ ไม่ ไปต่อไปต่อต่อไป คุณดาดาฟิตนะคะ มายัง
สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อชื่ออะไรอะครับ เออไม่ทราบว่าสุดหล่อมีแฟนหรือยังครับ อ๋อสุดหล่ออยากได้ผมไปเป็นแฟนสักคนไหมครับ แล้วว่าสุดหล่อจะว่างให้ผมซอยตูดไหมครับพอดีว่าผมอยากซอยตูดชายมากเลย
โอ๊ยปวดหัวจะปวด เอาเลยจ่อไมค์ไหมจ่อไมค์ไหมจ่อจริงเหรอ ต้องจ่อ เอาไว้นะ ตั้งใจมาก ตั้งใจมากค่ะ
สวัสดีครับสุดหล่อสุดหล่อชื่ออะไรครับ เออไม่ทราบว่าสุดหล่อมีแฟนหรือยังอะครับ เออสุดหล่ออยากได้ผมไปเป็นแฟนสักคนไหมครับ หรือว่าสุดหล่ออยากให้ผมไปสอยมะม่วงไหมครับพอดีอยากไปสอยมะม่วงบ้านนายมากเลยอะครับ
ให้ทำอะไรวะ ต่อไปของน้องปอนะคะ มา อันนี้คือสิ่งที่น้องปออยากจะให้เราพากย์นะคะทุกคน แต่มันยากอะ <laughs> บอกก่อนว่ามันยากนะทุกคน แต่เราพยายามแล้วนะ พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนา ดูดิจิออนไอแรลลี่ ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้ง ดูงิ้ว ดูละครเวที ดูคอนเสิร์ต ดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ เที่ยวตลาดน้ำ เรียนถ่ายรูป ดูกายกรรม ชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะ เรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ เยอะเนาะ เยอะ กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทยสมายมิลเป็นต้นตำรับสำหรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันเกลือ โอ้โห อันนี้จริงจังเบอร์ไหนคะเนี่ย เปิดเป็นโปรแกรมเลยเนี่ยโอ้ยสุดยอด แค่ขอบคุณกับรักนะเฉยๆเหรอคะ เอาเอาเป็นว่าขอบคุณหมอแมวแล้วกันนะคะ งั้นก็ โอเค มิวรู้สึกขอบคุณทุกคนนะคะ หมอแมวของมิวที่เข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะไลฟ์ไหน ไม่ว่าจะเล่นเกม หรือว่าอ่าไลฟ์ที่เป็นคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นทุกคนเข้ามานั่งจุ่มๆเสมอเลย ซึ่งรู้สึกดีใจจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่มานั่งเป็นเพื่อนนะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีมาดูแค่คนเดียวหรืออะไรก็ตามนะคะ มิวก็รู้สึกขอบคุณ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ที่พวกคุณทำให้เรานะ ไม่ว่าจะเป็นการ support ทาง donate หรือว่าการมานั่งจุ่มไลฟ์มาคุยกับเรางี้นะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ จากใจเลยจริงๆ ก็รักทุกคนนะคะ รักมากๆเลยนะคะ อยากจะคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตลอดไปเลยนะ รักที่สุดเลยนะคะ โอเคไหม เออ อันนี้แบบว่าต้อง ต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะคะ ในการพูดเพราะว่าเราเหมือนแบบเราต้องการจะขอบคุณจริงๆอะ <laughs> อ้าวซึ้งกันใหญ่เลย เออ เราก็เราแสดงว่าสิ่งที่เราพูดนะมันสื่อถึงพวกคุณไง เออ พูดไปก็จะร้องไห้เองบ้าเอ้ย
Welcome, stranger. What are you selling? Oh, selling your brain. <laughs> Thank you. Come back anytime.
เออ ตามใจนี่ยากสุดเลย อยาก อยากฟัง onomil ภาคอะไรอะ หลงตัวเองเหรอ เดี๋ยวคิดก่อนนะ อารมณ์แบบว่าเป็นแบบยิงๆหน่อยปะ หลงตัวเองแบบว่าเป็นสาวที่ดูยิงยิงเอาแต่ใจอะไรอย่างงี้ป่ะคะ อ่ะ roleplay อีกแล้วเหรอ นี่นายบอกชอบฉันอย่างนั้นเหรอ คนอย่างนายอะมีสิทธิ์อะไรที่จะมาชอบคนที่สูงส่ง แล้วก็สวยสง่าแบบฉันเหรอ ทำไมไม่หัดส่องกระจก มองดูตัวเองให้มากกว่านี้ล่ะ คนอย่างฉันนะไม่มีทางจะไปเกือกกลัวกับคนอย่างนายได้หรอกนะ แต่ขอบอกเลยว่าการที่นายทำแบบนี้ การที่ฉันมายืนคุยกับนายตรงเนี้ย แค่เนี้ยก็ทำให้ฉันนะรู้สึก ฉันไม่อยากจะพูดคำนั้นออกมาเลยนะ แบบเนี้ย เอาเป็นว่ารีบๆหายไปจากสายตาของฉันได้แล้ว ได้ไหมคะ <laughs> โอ๊ย อันนี้คือแบบคิดบทสดเลยอะเนี่ย เรานึกไม่ออกอะ รู้สึกอยากโดนด่า เอ้ย เป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไร พวกคุณเป็นสายเอ็มกันเหรอ อยากโดนด่าเนี่ย อะไรก่อน แนวนี้ก็น่าสน อ้าว แย่แล้วค่ะ นี่ไป ไปเปิดต่อม ไปสะกิดโดนต่อมอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ย ทำไมเขาอยากโดนด่ากันเต็มเลยอะ นั่นดิ เออแปลกอะ ความหวั่นไหวก่อตัวในใจฉัน ทำไมคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะโรเพด่าให้นะ รุ่นพี่คะ ช่วยกรุณาเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมคะ ที่นี่มันห้องสมุดนะคะ รุ่นพี่คิดว่าที่นี่เป็นที่ส่วนตัวหรือไงคะ หัดมีมารยาทบ้างนะคะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของรุ่นพี่นะคะ ที่จะทำยังไงก็ได้อะ แต่ก็ยังว่าแล้วนะคะ การอบรมสั่งสอนนะก็มีส่วนหนึ่งในการที่บ่มเพาะให้มนุษย์เราเป็นคนแบบนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นมิวก็ไม่อยากจะพูดไปไกลถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าการที่รุ่นพี่เสียงดังในห้องสมุดอ่ะ มันดูไร้มารยาท แล้วก็ อืม ทำตัวเหมือนหนอนเลยค่ะ ถ้ารุ่นพี่จะเลิกเป็นหนอนสักวันหนึ่งอะก็คงดีนะคะ วันนี้ มิวจะให้อภัยรุ่นพี่แล้วกันนะคะ แต่ว่า ช่วยกรุณาออกไปจากห้องสมุดได้ไหมคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันวันสอบแล้วนะคะ ถ้ารุ่นพี่ยังคิดจะเล่นอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสอบตกขึ้นมา อย่าหาว่าไม่เตือนกันนะคะ เป็นหนอนน่ะ ก็ไปอยู่นอกห้องสมุดสิคะ จะไปอยู่ในห้องสมุดทำไมอะ พอใจไหมคะ ไงคะรุ่นพี่ รุ่นพี่พอใจไหมคะ กับการถูกด่าว่าเป็นหนอนนะคะ หนอนที่ไม่มีอะไรในชีวิตเลยหนอนที่น่าสมเพชอะ ถูกใจไหมคะ นี่ไปสะกิดต่อมโดนอะไรเข้าคะเนี่ย อืมแปลกดีอะ หนอนมาแววเฉย ทำไมเขาดูชอบโดนด่ากันนั่นดีทำไมอะ คามุอยากโดนบ้างไหมอะก็คนที่มันเป็นก้อนหินนะคะทุกคน คนที่เป็นก้อนหินอะ ทำยังไงมันก็ไม่รู้สึกหรอกค่ะ ไม่ว่าจะไปคุยกับเขามากแค่ไหนอะเขาก็ไม่สนใจหรอกนะ ก็สมแล้วนะคะที่เป็นก้อนหินอะก็แชทหนักขวาไปเรื่อยๆ อืม แต่ว่าไม่ว่ายังไงคงไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะก็เป็นแค่ก้อนหินอะนะก็อยู่ได้แค่นั้นแหละ อยู่ตามทางอะเป็นก้อนหินที่ไม่มีใครสนใจอะ โดนเหยียบโดนย่ำอยู่อย่างนั้นแหละ ก็สมน้ำหน้าแล้วนี่ อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้เราพูดได้โอเคอันนี้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อันนี้ได้ อาจารย์เอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา เอ้ยอันนี้ได้อยู่ ภาคนิยาย boy love คู่ผมกับใครก็ได้เหรอ boy love เราไม่รู้จะ boy love กับใครก็ boy love กับตัวเราเองเนี่ยนะคะอายาปี้ เมื่อกี้ ที่ฉันเห็นนาย ไปเตะบอล นายแม่ง โคตร น่ารักเลยว่ะ การที่นายล้มกลางสนามแบบนั้นนะ ฉัน อยากจะเข้าไปปกป้องนายมากเลย แต่ว่าด้วยความที่ฉันเป็นกรรมการ ฉันก็เลยต้องทนฝืนมองนาย ล้มด้วยท่าอันเซ็กซี่อยู่แบบนั้น ฉันขอโทษนะอายาปี้ ที่ฉันเข้าไปช่วยนายไม่ได้ทันท่วงที แต่ว่า ถ้าเกมเนี้ย มันจบลงเมื่อไหร่ ฉันจะเข้าไปนวดน้ำมันมวยให้นายเอง นายไม่ต้องกังวลหรอกนะ ฉันจะดูแลนายเป็นอย่างดี ด้วยกล้ามแขนอันล่ำซำของฉัน อายาปี้ นายไม่ว่ากันใช่ไหม ถ้าฉันจะแตะต้องตัวนาย แบบถึงเนื้อถึงตัว แน่นอนเพราะว่ามันเป็นการนวดน้ำมันมวยยังไงล่ะ ฉันจะทำให้นายหายปวดเมื่อยเลยล่ะ อะไรนะ อยากจะปวดมากกว่าเดิม อายาปี้ นายไม่ควรจะพูดจาอย่างนี้กับ คนที่เขามีใจให้นาย นายรู้ไหม แบบเนี้ยฉันก็ลำบากใจนะ เอปี ฉันรักนาย เพื่อน มา โอ้ย
ขอภาคเกิร์ลเลิฟทีครับ
Girl Love เหรอ คุณเจียกิยังอยู่ปะคะ มาเป็นเหยื่อให้มิวหน่อย แย่แล้ว ไม่ทันละคุณเจียกิ ห้ามไปไหนแล้วนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะให้คุณเจียกิเล่นเป็นบทยังไงดี เจียกิจัง มานั่งทำไมตรงนี้คนเดียวอะ ทำไมไม่ไปเข้าเรียนเหรอ อะไรนะ เป็นไข้ แล้วทำไมไม่ไปห้องพยาบาลน่ะ ให้เราพาไปห้องพยาบาลไหม เจียกิ อืม ได้สิ ตอนนี้ก็ว่างอยู่นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราขอจับมือเจียกิไปได้ไหมอะ อ่ะ ตัวร้อนน่าดูเลยอะเนี่ย แต่ว่าหน้าก็แดงด้วย อันนี้น่าจะเป็นไข้หนักมากเลยนะ ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวเราพาไป โอเค ถึงห้องพยาบาลแล้วเจียกิ เดี๋ยวเราไปหยิบยากับน้ำมาให้นะ อ่ะ เนี่ยยา ทานซะนะ จะได้หายไงล่ะ ขาดเรียนบ่อยๆ มันไม่ดีหรอกนะ ทำไม สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยอะ เป็นอะไรหรือเปล่า อืม พอเอาหน้าผากชนกันแล้วอะ ดูเหมือนว่าอุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เจียกิ นี่ ป่วยหนักขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านดีกว่าไหม เดี๋ยวเราไปส่งนะ ทำไมหน้าแดงขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ เจียกิ หืม แปลกมากเลยนะ แต่ว่าหน้าแดงแบบเนี้ย ก็น่ารักดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปส่งนะ ตามนี้นะ อันนี้คือเราเดาเองนะว่าคุณเจียกิเขาน่าจะชอบสาวหล่อ อืม ใช่ค่ะ เราก็เลยเป็นสาวหล่อให้นะ แต่ว่าเมกุมินกับฮูเต๋าเนี่ย คนละบุคลิกเลย อ่า ใช่ คนเดียวกันใช่ไหมคะ คุณเจียกิ เออ เราเคยพากย์ฮูเต๋านะ เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ Explosion ขอให้ทุกคนตื่นกันอย่างสงบนะคะ <laughs> หูแตก เอากลัวไม่ตื่นไง เราให้เราให้ฟังภาคฮูเต่าด้วยเคยพากย์ไว้ไว้ไหนวะ เอานี่ไงเจอละ
<laughs> ตกใจละสิ จริงๆเลยนะ ดึกดึกดื่นดื่นๆแบบนี้ มาที่เขาหูว่างทำไมกัน ที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ ตามข้ามาสิ ข้าคือฮูเถา เป็นหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชิง ให้ข้าช่วยเจ้านะ
อ้าวมานี้ เนี่ยฮูเต่าที่เราเคยพากนะคะ เหมาะมากเลยขอบคุณนะ ดีใจที่ชอบนะ bye bye ค่ะ bye bye ทุกคนเลยค่ะ คิดถึงทุกคนเลยนะ ฝันดีนะคะ ฝันดี หลับให้สบายนะคะ ทุกคนหลับให้สบาย เดี๋ยวมิวจะพา landing นะคะ
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ